มาดูงานหลังติดตั้งเสร็จนะครับ คอยล์ร้อนก็ติด ก็ยกขึ้นมาจาก ติดเนื้อบัวขึ้นมานะครับ ส่วนท่อน้ำทิ้งก็เป็นงานดัด หลบบัวนะครับ ก็ปล่อยทิ้ง ตรงรางน้ำเลยนะครับ ขายางแบนใส่ครบนะครับ เก็บเสร็จใส่ตัวจบนะครับก็แบน ก็ขึ้นนู่น งานไฟก็เจาะขึ้นด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อด้านบนเอา
วันนี้เราพามาชมงานติดตั้งแอร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ของค่ายมิตซูอิเล็กทริกกันหยงวัฒนานะคะ ตัว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากรหัส เค เอ็กซ์ เป็น เค วาย นะคะ ปีที่แล้วจะเป็น X นะคะ ปีนี้จะเป็น KY สิบสาม วี เอฟ ตัวนี้จะเป็นขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะ รู้สึกว่าที่เพิ่มมาจะเป็นส่งลมไกล แปด เมตรนะคะ วันนี้ตัวมันเป็นบอดี้คอยล์เย็นนะคะของเขา หน้าตา หน้าตาเหมือนเดิมนะ คว่ำลงให้ดู <coughs> หน้าตาเหมือนปีที่แล้วอะ
ใช่เหมือนกัน
คว่ำลง ก็วัสดุอุปกรณ์เหมือนเดิมนะคะ การ การแกะ แกะตัวโครงก่อนจะติดตั้งก็คือต้องถอดทั้งโครงเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่เป็น
วัสดุเหมือนเดิม
ที่ถอดออกเป็นชุด
หน้ากากหน้ากากเหมือนเดิม
แต่ไม่มีแต่ไม่มีฝา
ถ้าจะเข้าไฟต้องยกออกทั้งหมดแล้วก็ถึงจะเข้าไฟได้นะคะ แล้วก็ ตัวฟิลเตอร์ก็อยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ มีสองแผ่น หนึ่ง สอง แล้วก็มีแผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้สองชิ้นนะคะ รีโมทแอร์คู่มือใช้งานนะคะ แล้วก็ผ้าซับน้ำนะคะ กันน้ำหยด ใต้เครื่องกรณีที่เราขันไฟใต้เครื่องนะคะ ก็ยังคงรูปแบบเดิมอยู่นะคะ แค่เปลี่ยน รหัสรุ่นนะคะ เป็น KY สิบสาม วี เอฟ หน้างานเราติดที่ชั้นสองนะคะ ติดบริเวณเหนือหน้าต่างนี้นะคะ แล้วก็คอยล์ร้อนใส่ขาแขวนอยู่นอกอาคาร นอกตัวบ้านนะคะ คอยล์ร้อนจะอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวเราจะเจาะหัวศอกไปแล้วก็เดินท่อออกขวานะคะ แล้วก็ไปเข้าขาแขวน แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดระยะแอร์นะคะว่ายาวเท่าไหร่ รู้สึกจะบอดี้เดิมนะคะ เพราะว่าจำได้ว่าตัว เพจคอยล์เย็นเขาจะเป็นสีพลาสติกขุ่นๆ สีขุ่นใสค่ะ
คร่าวๆนะครับ
ความยาวเท่าเดิมนะ
เท่าเดิมครับ แปดสิบเซน ส่วน อันนี้อะไรนะ
สาม
สามสิบ แล้วก็ความหนา ก็ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองเซน
ช่างก็ได้ต่อสายไฟเลี้ยงคอย เลี้ยงไฟแอร์แล้วนะคะ ก็จะมี ลาย neutral control แล้วก็กาวนะคะ
เวลาเข้าไฟต้องถอดทั้งหมดนะ
แล้ว
รุ่นนี้
เดี๋ยวจะประกอบ อันนี้จะเป็น body ชิ้นเดียวนะคะ เป็นตัว เค วาย
อืม
เราจะไม่ได้แยกชิ้น ฝาฝาปิดตรงนี้จะจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ ถอดล้างประกอบก็ได้
ใช่ค่ะ
สวมเข้าไป
รางน้ำก็ยังถอดได้นะคะ รางน้ำ ก็ส่วนของ แผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จะใส่ลงไปยึดแบบนี้นะคะ จะมีตัวตัวตะขอเกี่ยวตรงนี้ สองด้าน ฟิลเตอร์จะอยู่ด้านในนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ลงไปใน ในช่องด้านหลัง จะอยู่ช่องด้านบนนะคะ อันนี้ก็มีแผ่น พี เอ็ม ให้นะคะ เผื่อลูกค้าบางคนหาที่ใส่ พี เอ็ม ไม่เจอนะคะ อยู่ที่ฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็ฟิลเตอร์ก็อยู่ด้านบนนะคะ ฟิลเตอร์ แต่ก่อนจะเป็นสวมด้านหน้า อันนี้จะสวมด้านบน ประมาณนี้ ตอนนี้เรา พันผ้าท่อแอร์ขึ้นแล้วนะคะ ไซส์นี้จะเป็นท่อสองหุ่นกับสามหุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีเข้าแฟร์ก่อนนะคะ เนื่องจากหลังคาชันนะคะ กลัวจะลื่นลงไปก็เดี๋ยวจะตีครอบรางนี่ก็จะต้องหาสายมารัดเอวนะคะ อ๋อ แล้วเราบานเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งคอยเย็น
ไปก็ขันแฟร์ กันเหนียว ต้องใช้เหนียวเหนียวทา กันรั่วครับ ขันแฟร์ แฟร์ของมิตซูมาตรฐานนะครับ ใช้กับของแทปโก้เจแปนได้ ยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสองนะครับ อ่านี่ก็ใช้เวลา
เราจะลายท่อแล้วนะคะ ตรงหัวกะโหลก ก็กำลังจะยึด ขาแขวนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง หักออกขวานิดนึงนะคะ เนื่องเนื่องจากว่าตำแหน่ง ทำงานยืนทำงานไม่มีนะคะ ติด ประตูตรงนี้นะคะ ก็หักขวาใส่ งอแบนออกไป ก็ค่อยไปเข้าแฟริมนู้นค่ะ มันหลังคามันชันนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูคอยร้อนนะคะ
ปิดพัดลมอยู่ ว้าว สวยงาม
จะเป็นคอยอลูมิเนียมนะคะตัวนี้
มาดูงานก่อนที่จะ วางคอยล์ร้อนนะครับ อันนี้จากทางคอยล์ร้อนนะครับ ก็จะเป็น ใส่ตัวจบครับกันตกงอแบนนะครับ งอแบนขึ้นอีกตัวหนึ่ง ส่วนท่อน้ำทิ้งก็เป็นดัด ดัดหลบคานนะครับ แล้วก็ปล่อย ทิ้งลงด้านล่างนะครับ โดยที่เราจะเจาะผ่านตัวงอแบนนะครับขึ้นไป ส่วนไฟก็จะเจาะทะลุฝ้านะครับ ขึ้นไปจำด้านบนนะครับ โดยหน้างานก็โดยประมาณนี้นะครับ
เรากำลังแว็กสุญญากาศแล้วนะคะ ลงอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมครอนแล้วนะคะ ช่างกำลังจะเข้าสายไฟเลี้ยง ไฟร้อนนะคะ ส่วนเมนไฟนี่เราก็เจาะทะลุไปเรียบร้อยนะคะ เหลือไปเดิน เมนขึ้นฟ้าแล้วก็ ตัวตู้คอน sumer อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ นี่ก็กำลังเก็บรายละเอียดตัวผ้าพันท่อนะคะ ได้ เท่าไหร่ละ สามร้อยไมครอน
มาดูหลังรันนะครับ เป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับ กระแสกินอยู่ที่ ห้าจุดเก้า แอมป์นะครับ ตัวนี้พีคไปที่ หกจุดสองห้า แอมป์ ด้านนอกนะครับ ก็ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ใส่ขายางรองครับ ส่วนแรงดันที่ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ อุณหภูมิน้ำยาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า องศา โอเค ก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อนะครับ มาดูงานหลังติดตั้งเสร็จนะครับ คอยล์ร้อนก็ติด ก็ยกขึ้นมาจาก ติดเนื้อบัวขึ้นมานะครับ ส่วนท่อทิ้งก็เป็นงานดัด หลบบัวนะครับ ก็ปล่อยทิ้ง ตรงรางน้ำเลยนะครับ ขายางแบนใส่ครบนะครับ เก็บเสร็จใส่ตัวจบนะครับงอแบน ก็ขึ้นนู่น งานไฟก็เจาะขึ้นด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อด้านบนเอา เบรกเกอร์นะครับ ตั้งกล่องนะครับ แล้วก็ตั้ง เบรกเกอร์นะครับ ย่อยอีกลูกหนึ่ง คอยเย็นนะครับ เดี๋ยวดูอุณหภูมินะครับ ความร้อนยังสูงอยู่ ก็อยู่ที่ประมาณสิบ สิบเจ็ดองศานะครับ สิบหก สิบเจ็ดองศา อ่า สิบหก จุดเก้านะครับ อุณหภูมิ ห้องนะครับ ยังสูงอยู่นะครับ สามสิบ กว่า สามสิบ องศานะ